โอ้ อันนี้ลาน โอ้ ข้างล่างนี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเด้อ ส่วนมองเห็นไกลไกลๆ ก็คือถ้าเป็นหมู่บ้านห้วยหีบเนี่ยครับผม ข้างล่าง ส่วนนี้ก็ทางขึ้นนะครับ ภูผาด่างนะครับ ไปกับพรานภูดูผาด่างนะครับผม นี่เป็นลานหินนะครับ ทางขึ้นครับ เริ่มชันนะครับ เริ่มชัน คนเริ่มหอบ นี่พรานกรนะครับเด้อ ถ้าเพื่อจะขึ้นภูผาด่างติดต่อได้เลยครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิป พรานกร พรานกร ฮะ แต่โทรติดไม่ติดอีกเรื่องหนึ่งไหน โทรติดก็ต้องลุ้นอีกว่ารับไม่รับอีกไหน <laughs> เออ ครับ ทางเริ่มสั้นประมาณ 45 องศาครับตอนนี้ครับ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับผม จากการสันนิษฐานนะครับเด้อ คอกงัวครับผม ก็คือมีงัวอยู่ดีครับ นี่เป็นงัวของชาวบ้านนะครับ คือว่ายามไร่ยามนาครับ เขาจะเอาขึ้นมาเลี้ยงอยู่ภูครับ คอกงัว คอกงัวนะครับผม ครับ เอาน้ำลงมาใส่นี่ เดี๋ยวพรานบอกว่าขึ้นไปสักพักหนึ่งครับผม จะเห็นหม่องที่ต้นน้ำนะครับ ที่ต่อลงมาจากท่อ PVC ครับ ลงไปใช้งานอยู่บ้านห้วยทรายบ่ นี่ท่อลงต่อใช้งานอยู่บ้านห้วยทราย ทางขึ้นที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้ แค่นี้ก็หอบครับเด้อ เพราะว่าเมื่อคืนยังไม่ได้นอน นี่ทางน้ำลมนะครับเด้อเนี่ย เป็นทางน้ำครับ น้ำธรรมชาติครับ ไปนี่ครับ ลงมาจากภูเขาพุ้นแล้วครับ เดี๋ยวอีเดินทางต่อครับผม อันนี้คือสัญลักษณ์นะครับเด้อ ระหว่างทางครับผม การพาด ผูกผ้าแดงไว้ครับ ระหว่างทางขึ้นไปเนี่ยครับ ผูกเป็นระยะระยะอยู่ครับผม ตามผ้าแดงไปบ่มีหลงครับ ความสมบูรณ์ของภูเขาครับผม เสียงนก เสียงไก่ ครับผม ติดตามครับ แนะนำนะครับเด้อ คนมาควรใส่กางเกงขายาวนะครับ บางจุดบางช่วงต้นไม้ต่ำครับ ขาอาจจะมีฮอย <laughs> ใกล้ถึงแล้วล่ะครับผม จุดนี้อันซีนนะครับ ห้ามพลาดครับเด้อ มาแล้วต้องแวะถ่ายรูปครับผม มีน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผานะครับ ข้างล่างคล้ายๆเป็นถ้ำนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ สามารถเข้ามาหลบฝนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเลาะให้เบิ่ง 170 นะครับ 160 ความสูงมันนี่ครับ สามารถเดินได้สบายๆครับเด้อ ครับ เลาะไปเลยครับ เดินเลาะไปเลย ข้างบนนี้หน้าผาสูงครับ ก้อนหินใหญ่ครับ สูงมาก ประมาณสัก 10 กว่าเมตรได้ครับผม ครับ ทางสวยครับ
โอ้ นั่นที่เราถือกล้องมาพร้อมเนาะ
สวยครับผม ข้างภูข้างบนครับ ชั้นหินสวยๆครับ
เอาอยู่บ่นี่
สวยๆครับผม ยัง แนะนำนะครับเด้อ เกงขายาว เสื้อแขนยาวครับ มาทุกฤดูนะครับผม ยิ่งเป็น
ขึ้นมาใหม่ๆ ทางนี้มันจะมีนะ
ยิ่งเป็นฤดูฝนแฮ่งสมควรกางเกงขายาวครับผม รองเท้านี่ เน้นเป็นผ้าใบครับ
มาบุกเบิกป่าขึ้นมา
รองเท้าผ้าใบดีสุดครับผม ยึดพื้นดีครับผม
ได้ดีครับ ได้ดีแต่ต้องมีสภาพ
<laughs> ครับผม ติดตามครับ ติดต่อได้เลยครับเด้อ เบอร์พรานกรครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปครับผม พรานกรใครจะขึ้นมาติดต่อเลยครับผม
โทรมาหามึงโดยตรงก่อน
<laughs> หรือโทรติดต่อผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมนัดพรานกรให้ล่วงหน้าครับผม ส่วนอนาคตนะครับ ทางขึ้นมาเดี๋ยว คนที่ต้องการซื้อน้ำ ซื้อขนม ซื้ออาหารมากินระหว่างทางครับ เดี๋ยวแวะที่สวนผมได้เลยครับผม ขากลับอาจจะมีของฝากนะครับ ทางผ่านคือกันครับผม ไปต้องการอึ่ง ต้องการปลาไหล ต้องการผลมงผลไม้ครับ มีหมดทุกอย่างครับที่สวนครับ ติดตามครับ นี่คือความสูง อันนี้คือความสูงของภูผาด่างนะครับเด้อ มองลงไปข้างล่างครับ เป็นเหวลึกครับผม แล้วมองตามขึ้นไปครับ ตามไหล่ภูเขาครับผม ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับ นู่นแหละครับผม จะเห็นหินอีกก้อนหนึ่งครับผม เป็นลานหินครับผม นู่นครับ เกือบๆถึงสันภูกันครับ นั่นเขาเรียกว่าภูผานางนะครับ ภูผานางนะครับผม เป็นอีกภูหนึ่งของอยู่อีกภูเขาหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกันระหว่างภูผาด่างนะครับผม ครับ ติดตามครับ อันนี้ถึงจุดสูงสุดของภูผาด่างนะครับเด้อ อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ครับ จุดชมวิวหรือจุดถ่ายรูปนะครับผม มองไกลๆครับ สุดสีฟ้าเลยครับ นั่นคือหนองหาน จังหวัดสกลนครนะครับเด้อ เห็นไกลๆครับผม ส่วนหมู่บ้านข้างล่าง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านหยังนะครับ ลองติดตามครับผม นี่จุดสูงสุดของภูผาด่างนะครับผม ความเหวนะครับ ระดับความลึกของเหวนะครับผม ความลึกของเหวนะครับ น่าจะประมาณ จากคร่าวๆจากสายตาครับ 40 เมตรน่าจะได้นะครับผม
นั่นละอ่างฤาษีแล้ว
นี่ครับ จุดไคลแม็กซ์นะครับผม โอ้ นี่นายแบบผมนะครับ
น่าจะเป็นอ่างนาสี เพราะเบิ่ง
นี่ทีมงานนะครับผม กับพรานนะครับ
อ่างแรก อ่างแรกนะ อ่างพญานาคนะ
อันนั้นตัวนั้นมันต้องเป็นบ้านนาสีโนนสิ อันนั้นย่านบ้านนาสีโนน
นี่จุดนะครับ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของภูผาด่างนะครับ จะมีหินยื่นออกมาจากหน้าผาครับ ประมาณ 4 เมตร 5 เมตรนะครับ ลักษณะเหมือนคล้ายๆ กับหัวจระเข้นะครับผม แนะนำนะครับ คนที่ขึ้นมานะครับ เซฟตี้ตัวเองให้ที่สุดนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เซฟตี้ต่างๆ ของแหล่งท่องเที่ยวจุดนี้นะครับ ที่ยังบ่เปิดเป็นทางการนะครับ เซฟตี้เป็นศูนย์นะครับ ต้องระวังตัวเองนะครับผม ครับ
คือสังเกตแต่ว่า
ครับผม มุมสวยๆ ครับ
มากลางคืนหมอเฮ้ย
สะพายกีตาร์ขึ้นมาวันนี้เดี๋ยว